สวัสดีครับพบกับรายการ The View on the Wat อีกรอบหนึ่งนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ตัวเมืองตากนะครับผมตามรอยสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ด้านหลังผมนี้เป็นแผนที่จังหวัดตากนะครับและแน่นอนครับผมสถานที่แห่งนี้คือ ศาลสำหรับสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองซึ่งถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ เป็นศูนย์รวมความเชื่อของชาวจังหวัดตากรวมถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยด้วยนะครับมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้ถือเป็นสถานที่สำคัญเลยครับผมใครมาจังหวัดตากแล้วต้องมาแวะครับ นี่ครับ ก่อนที่จะไปถึงศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินก็จะมีเรื่องราวที่บ่งบอกไว้ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งไหนบ้างนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับ พระราชประวัติของพระองค์ท่านนะครับผม ก็สามารถติดตามดูได้ในช่อง The View on the Wat นะครับบางที่เราก็ไปมาแล้วนะครับผมแล้วก็นี่ เส้นทางท่องเที่ยว เชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเมืองตากนะครับเราก็แกะรอยตามเส้นทางนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ก็ถ้าเดินทางด้วยตัวเองเนี่ย หอบแหกเหมือนกันวันเดียวน่าจะไม่พอนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้ครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจดี ก็คือแผนที่ราชอาณาจักรกรุงธนบุรีนะครับไม่ขอคอมเมนต์นะครับเอาว่า เขาเขียนมาอย่างเงี้ยครับดู บอกว่าโอ้สมัยก่อนนี่ครอบคลุมพื้นที่หลากหลายเลยนะครับในส่วนของ ช่วงรัชสมัยของพระองค์ท่านนะครับ เนื่องจากว่าพระองค์ท่านเป็น หนึ่งในสองมหาราชที่ทำการ กู้ชาตินะครับจึงได้รับการเคารพอย่างสูงนะครับแล้วก็ภาพนี้ครับเชื่อว่าทุกคนคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี บนแบงค์ยี่สิบของเราเมื่อก่อนนั่นเอง นะครับแล้วก็จะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ที่จังหวัดจันทบุรีด้วยนะครับที่เป็นรูปแบบนี้ พื้นที่แห่งนี้นะครับจะว่าไป ก็ไม่ไม่ใหญ่มากเดินพอสบายสบายนั่นครับ ซ้ายมือของผมครับ ศาล สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผม แต่ก็ถ้ามาตอนร้อนๆก็เดินเหนื่อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันแป๊บหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่ไม่กว้างมากเท่าไหร่ สามารถมาเคารพสักการะได้นะครับผม เดี๋ยวด้านในก็จะเป็นพระรูปของพระองค์ท่านนั่นเองครับ อีกหนึ่งความน่าสนใจนะครับของเรื่องราวในศาล สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็คงเป็นกลุ่มของ หุ่นนะครับที่ถูกนำมาใช้ถวายเป็นเครื่องสักการะของพระองค์ท่านนะครับ เนื่องจากว่าท่านเป็นนักรบนะครับผมดังนั้นจึงเป็นช้างม้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งม้าครับ เยอะมาก ไม่รู้มีม้าลายด้วยหรือเปล่านะครับ ม้าลายมันใช้รบไม่ได้นะครับที่จริง แล้วก็ นี่เลยครับที่ถือว่าโดดเด่น กว่าใครเพื่อน ก็คือกองทหารไทยนั่นเองครับ นี่มีปืนใหญ่ด้วย และนี่ครับกองทัพทหารไทย นี่ครับคงเป็นของสักการะชุดใหญ่เลยแหละที่เคยมีการนำมาถวายให้นะครับผม ถ้าเกิดใครสักคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ยิ้มให้กับคุณผู้ชมตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> อีกหนึ่งความน่าสนใจนะครับที่ นักท่องเที่ยวทุกคนไม่ควรพลาดนะครับก็คือนี่เลยครับ น้ำพุม้าศึกครับผมอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าศาลสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็ทำเป็นรูปม้ากำลัง วิ่งทะยานไปด้านหน้านะครับบริเวณสวนน้ำพุถือว่าสวยนะครับตอนแรกนึกว่าเป็นซุ้มประตู ก็ทำเป็น รูปม้า วิ่งอยู่กลางสายน้ำพุนะครับ ถือได้ว่างดงามมากนะครับผม อาจจะหามุมถ่ายรูปยากนิดนึงเพราะว่าตัวน้ำพุอยู่บนเนินนะครับ ถ่ายรูปจริงๆอาจจะเห็นแต่ก้นหมา แต่ก็ยังพอหามุมถ่ายรูปได้อยู่นะครับผม อ้าว แล้วเราก็เดินมาทางนี้ที่จริงมีทางเข้าหลายทางนะครับมีที่จอดรถเยอะแยะสะดวกสบาย แล้วก็นี่ครับ อีกห้าสิบเมตรครับผม แล้วเราก็เดินทางมาถึง ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ นั่นเองครับ ช่วงที่ยังไม่ใช่วิกฤตโควิดนะครับ เรียกได้ว่า ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย คนติดสุดๆครับ คือ หัวชนหัวไหล่ชนไหล่เลยครับ แต่ช่วงนี้ ยังอยู่ในช่วงโควิดคนยังค่อนข้างกลัวอยู่การท่องเที่ยวเลยเงียบเหงา ที่นี่ก็เลยเป็นโอกาสดีครับ ที่จะเข้ามาบันทึกเรื่องราว สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดตาก ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และศาสนาความเชื่อของคนไทยนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ อย่าลืมนะครับถอดรองเท้าก่อนเข้าไปด้วยร้อนนิดนึงนะครับ คงจะไม่มีอะไรบรรยายมากนอกจากว่า เรื่องราวของพระองค์ท่าน ท่านคือ ผู้กู้ชาติไทย นะครับในยุคปลาย กรุงศรีอยุธยานั่นเอง
ลูกทำสิ่งใดก็ได้ ขอให้ภายในเดือนนี้ลูกได้บริวารได้คนงาน
อีกหนึ่งความน่าสนใจภายในศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับก็คือเรื่องราวชีวประวัติของพระองค์ท่านที่ถูก วาดเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ภาพนี้นี่ค่อนข้าง ชัดเจนนะครับว่าเป็นตอน ตีฝ่าวงล้อม ออกจากกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็การออกไปยังหัวเมืองตะวันออกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวีรกรรมที่บ้านพรานนกนั่นเองนะครับ ฐานม้า ห้าต่อสามสิบนะครับ แล้วก็การเดินทางไปยัง ไม่แน่ใจนี่เดินทางไปชลบุรีหรือเปล่านะครับ อันนี้น่าจะตอนที่เขาตีเมืองจันทร์นะครับ แล้วก็ตาม พระตาพิเศษ ครับ กษัตริย์ผู้ที่เป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยทุกคนครับกับศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินจังหวัดตากครับผม นับได้ว่าจังหวัดตากเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์นะครับมาเที่ยวจังหวัดตากแล้วอย่าลืมแวะมา สักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับกลางตัวเมืองตากนะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวคงต้องขอ เสร็จสิ้นภารกิจแต่เพียงเท่านี้ก่อนแต่เรื่องราว ของสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับวัด ศาสนาความเชื่อไม่ว่าจะเป็นของศาสนาใดก็ตามสามารถติดตามรับชมได้ที่นี่นะครับที่ The View on the Wat นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ติดตาม ให้กำลังใจเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับร้อนมาก จบด้วยวิวทิวทัศน์ของศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จังหวัดตาก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ